สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม คุณพอสมาพร้อมกับเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนของคุณพอสที่ไปล่าท้าผีณยังสถานที่แห่งหนึ่ง แต่หลังจากกลับมานะครับเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มก็มี ลักษณะอาการเปลี่ยนไปเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ ปีที่ผ่านมาครับ มาพร้อมกับเรื่องโรงงานผีดุ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกันเลยครับสวัสดีครับคุณพอส
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณพอสตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
แถวพระรามสองครับ
แถวแถวพระรามสองเอ๊ะคุณพอสกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ไม่เคยครับเป็นเรื่องแรกครับผม
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ก็สด ทั้งสดทั้งย้อนหลังแหละครับเป็นแฟนของ The Ghost อยู่แล้ว
สุดยอดยังไงฝากติดตามรายการด้วยนะ
ครับผม
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ชื่อของโรงงาน ถ้าเราจะพูดอ้อมๆคือมันเป็นอดีตโรงงานที่ดัง
ใช่ครับใช่
แล้วก็มีเสียงร่ำลือว่าที่เนี่ยผีดุ
ใช่ครับ
แล้วในยุคนั้นสมัยนั้นจะมีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย ไปสำรวจผีกันที่นี่อยู่บ่อยครั้งผมเข้าใจถูกไหม
เข้าใจถูกครับพี่แจ๊ค
เออเอ๊ะมันพูดได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองฟังก่อนก็แล้วกัน
ครับ
คุณพอส
ครับผม
เชิญเลยเป็นยังไง
คือต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของผมนะครับก็คือถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผม
ครับ ค่อยๆเล่านะช้าๆได้ครับผม
ครับผมตื่นเต้นครับพี่แจ๊ค เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ตรงของผมและกลุ่มเพื่อนๆของผมครับพี่
อืม
ตอนนั้นแก๊งผมก็ยังอยู่ในช่วงของวัยรุ่นเป็นที่วัยที่กำลังห้าวเลย
อืม
แล้วพฤติกรรมอยากรู้อยากลองเนี่ยมันเป็น ของคู่กับวัยรุ่นอยู่แล้ว
ถูก
ครับผมและทีเนี้ย ในกลุ่มของผมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อน แถวบ้านพวกต่างโรงเรียนแต่อยู่ในรุ่นราวคราวเดียวกันทั้งหมด
อืม
ก็จะมีประมาณห้าถึงหกคน
ครับ
ในช่วงนั้นอ่ะพี่ มันมีรายการรายการหนึ่งอ่ะ
อืม
ที่กำลังดังเลยเป็น พูดได้ไหมครับพี่
เอาเป็นรายการผีรายการหนึ่งแล้วกันนะ
รายการผีรายการหนึ่งเลยครับของพี่ป๋องแล้วกัน
เออเออเออ เออเออของของพ่อพ่อป๋องเนี่ยนะ
กำลังดังเลย ค่ะของพ่อป๋องกำลังดังเลยครับ
เออ
ก็คือเป็นรายการที่พาไปบ้านผีตรงนู้นตรงนี้ทีอะไรไปลองของไปล่าท้าผีอะไรกันประมาณนั้นนะ
โอ้ยอันนี้ อันนี้ได้แล้วอันนี้น่าจะเป็นมิติลี้ลับ
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นเรียลลิตี้ช็อคครับ
ฮะ อ๋อเรียลลิตี้ช็อค
ครับผม
อ่าอ่า
เป็นเป็นเรียลลิตี้ช็อคครับ
ครับ
ซึ่งกลุ่มผมเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในหลายๆกลุ่มนะครับ
อ่า
ที่อยู่ในช่วงวัยคะนองที่อยากรู้อยากลองชอบไปพิสูจน์ตามพวกสถานที่อาถรรพ์อะไรพวกนี้ครับ
อ่า
พอเราได้ยินข่าวเนี่ยตอนนั้นข่าวเรื่องโรงงานเนี้ยคือดังมากเลยพี่
อา ๆ
ก็คือมีใครไปก็ปากต่อปากกันบอกว่าเจออย่างงู้นเจออย่างนี้เจออย่างนั้นใช่ไหมครับ
อา
เราก็รวมกันไป
ครับ
และทีเนี้ยพอรวมกันได้ห้าหกคนปุ๊บเนี่ยภายในกลุ่มเนี่ยเราก็ไปกันออกเดินทางจากพระรามสองในประมาณสองโมง
อืม
ไปถึงนั้นประมาณสี่ห้าโมงครับผม
ครับ
เป็นช่วงที่แบบว่าแดดร่มลมตกเลยครับพี่แจ๊คกำลังแบบว่าเงียบๆสงบสงบเลยเป็นช่วงแบบกำลังจะโพเพเนาะ
อืม ครับ
บริเวณสถานที่ตรงนั้นนะครับมันยังสว่างอยู่ก็จริงอะพี่พอไปช่วงในเวลาสี่ห้าโมงนะ
อา
แต่มันก็มันเงียบอะพี่แล้วก็อีกอย่างชื่อเสียงมันก็ทำให้แบบว่าบรรยากาศตรงนั้นมันน่ากลัวโดยปริยายไปเลย
ครับ อา
จะอธิบายอย่างนี้ตรงสถานที่ตรงนั้นนะพี่ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเหมือนป่าหญ้าสูงประมาณอกฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นทางปูนเพื่อจะเดินเข้าไปสู่ตัวอาคาร
อา อา
ครับผมพอครับแล้วพวกผมก็เดินเข้าไปในอาคารตามปกติครับ
ครับ
พอเข้าถึงตัวอาคารเนี่ยเราก็เดินสำรวจสำเอ้ยสำรวจกันตามปกติครับพี่
อา
ทำมองลอดใต้หว่างขาบ้าง
อืมอืม
แบบว่าไปโผล่ตามห้องบ้างเผื่อแบบว่าด้วยความอยากรู้อยากลองด้วยแต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าเกิน limit แบบว่าที่จะแบบว่าเป็นการท้าทายอะไรเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนมากก็แค่เดินดูแล้วเราก็ไม่ได้เล่นพิเรนอะไรอย่างที่แบบว่าเคยเห็นมาตามรายการอะเนาะ
อืม
ตอนนั้นก็แค่ความรู้สึกก็แค่อยากจะมาที่แห่งเนี้ยพี่
อืม
คือเหมือนว่าสมัยนี้ก็คืออยากมาเช็คอินอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อ่าพอเดินสำรวจไปสักพักใหญ่ๆครับพอเราอะตั้งใจกันว่าเนี่ยพอแล้ว
อืม
จะกลับแล้ว
อืม
เราก็เดินจับกลุ่มมันมาเดินจับกลุ่มมันมาแล้วเหมือนแบบว่ามีเพื่อนคนหนึ่งครับชื่อไทยเนี่ยแหละ
ครับ
เขาก็เดินมาพร้อมตอนแรกก็เดินมาพร้อมพวกกับพวกผมนะครับแต่
อา
สักพักเขาก็หยุดแต่เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเราก็เดินต่อไปเพื่อเราอยากกลับบ้านแล้วล่ะ
ครับ
แล้วเนี้ยไทยก็หยุดอยู่ตรงนั้นพอเราเดินถึงข้างล่างเสร็จเนี่ยพี่ปรากฏว่าไทยอ่ะไม่ได้เดินตามลงมานะ
อืม
อืมด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนนะครับเราก็วิ่งสวนขึ้นไป
ครับ
แต่ภาพที่เห็นน่ะคือไทยไปยืนหยุดอยู่ตรงหน้าห้องห้องนึง
อืม
แล้วเหมือนกับแบบว่าเหมือนคุยกับใครสักอย่างอ่ะคุยคุยอะไรสักอย่างเหมือนมือก็คือด้วยความที่มือไม้เขาออกด้วยเราก็เหมือนเราก็จะพอเข้าใจได้ว่าเขากำลังคุย
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าตรงนั้นน่ะพี่ ก็คือเรามองแล้วอะมันก็ไม่มีใครไม่มีใครเลยอะ
อา อา
เราก็เลยตะโกนบอกเฮ้ยไทยไม่กลับบ้านหรือไงอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เขาก็เลยเดินกลับมาแต่ช่วงนั้นก็คือเราก็ไม่ได้ถามอะไรกันมากมายครับพี่เพราะว่ามัน
ตอนนั้นตัวของคุณพอชก็ไม่ได้ถามเพื่อนว่าเฮ้ยเมื่อกี้คือยืนคุยอยู่กับใคร
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับไม่ได้ถามก็คือสักแต่ว่าจะกลับบ้านแล้วอะพี่คือเราไม่อยากจะอยู่แล้ว
เออ เออเออเออ ครับ
พอกลับเราก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็กลับบ้านกันตามปกติครับ
ครับครับ
พอเรื่องผ่านมาเนี่ยประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับพี่
อืม
ด้วยความที่แบบว่าเป็นเพื่อนอยู่ในแก๊งเดียวกันก็จะโทรแบบว่าออกมาเล่นเกมออกมาอะไรแต่ว่าพอโทรไปหาไทยเนี่ยก็ไม่ติด
อืม
โทรไปหาเลยโทรไปหาที่บ้านไทยแม่ไทยรับสาย
ครับ
บอกว่าไทยไม่สบาย
อืม
เราก็ไม่ก็คือไม่สบายก็มันก็เป็นเรื่องปกติแล้วใช่ไหมครับพี่เพราะว่า
ครับ
ก็เราก็ยังไม่คิดอะไร
เออ
พออาทิตย์ที่สอง โทรไปอีก
ครับ
ก็เหมือนเดิมครับไทยก็ยังไม่สบายอยู่
อืม
จนวันเสาร์อาทิตย์เราต่างคนต่างหยุดเรียนใช่ไหมก็เรา เข้าไปหาไทยที่บ้าน
ครับ
แต่พอถึงบ้านเนี่ยครับ ภาพที่เห็นน่ะ
อืม
มันแบบว่าทำให้เราแบบว่าตกใจเลยพี่
เฮ้ยทำไมอะ
เพราะว่าจากผู้ชายอ่ะตัวสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบ
อา
หนักแปดสิบ
ครับ
คืออ้วนท้วมสมบูรณ์หรือว่าเรียกกันว่าตุ้ยนุ้ยเลยอะครับ
ครับ
ก็คือภาพที่เห็นคือผิดไปเลยกลายเป็นแบบว่าสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
อา อา
ที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยพี่ ไทยผอมจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเลยก็ว่าได้ประมาณนั้น
เฮ้ย จากคนตุ้ยนุ้ยเนี่ยนะ
พอ ใช่ครับพี่มันอาจจะเหลือเชื่อนะเรื่องพวกเนี้ยแต่ว่าวันนั้นก็คือมันทำให้ผม
เออ
ก็คือตกใจเลยอะ
เออเออเออ
ว่ามันเป็นไปได้ไงจาก แปดสิบ หนักแปดสิบแค่สามอาทิตย์จะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วที่บ้านไทยอ่ะเขาเขาได้พาตัวไทยไปหาหมอไหมฮะตอนนั้นเขาได้เล่าอาการทั้งหมดให้ฟังว่าไทยป่วยเป็นอะไร
ก็ ก็คือ อันนี้ก็คือเขาเขาพาไปครับ
อ่า
แต่ว่าก็ มันก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ครับไป
เฮ้ย
ไปหาหมอเนี่ย
อืม
ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้
อืม
ก็คือไปมาแล้วล่ะไปโรงพยาบาลตามโรงพยาบาลรัฐโรงพยาบาลเอกชนไปมาแล้วครับ
ครับ
ครับแต่ตอนนั้นอะ เท่าที่จับใจความได้นะพี่
อ่าอ่า
ไทยพูดไม่รู้เรื่องแต่ไทยจะแบบว่าเพ้อ
อ่า
ไม่เอา ยังยังเดี๋ยวก่อนไม่เอา
เฮ้ย อ่า
อะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่า
และข้าวปลาเนี่ยกินไม่ได้เลย
ครับ
จะกินได้แต่น้ำ
อ่า
ไอ้พวกผมอะก็ทำอะไรไม่ได้พี่
ครับ
ทำได้แค่เป็นห่วง เพราะว่าตอนนั้นอะทั้งไทยและแม่แม่ก็แกก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
ก็มีโรคประจำตัวอะไรเยอะอยู่แล้วครับ
ครับ
พอผ่านไปอีกสองอาทิตย์ ปรากฏว่าไทยก็ยังป่วยอยู่อย่างนั้นนะพี่
อืมอืม
อ่า พวกผมก็เลย คือคราวนี้ก็เลยจะไปถามแม่และ ว่าตกลงเนี่ยที่ไปหาหาหมอมาเนี่ย
เออ
หมอเขาว่ามันเป็นอะไร
ครับ
แม่ก็เล่าว่าไปหามาหลายที่แล้ว
ครับ
แต่หมอตรวจไปก็ทุกอย่างก็ไม่เจอโรคไม่เจออะไรเลยไม่ทราบสาเหตุของการป่วยในครั้งนี้พี่
ครับ
แล้วแม่ก็บอกว่า รักษาหมอธรรมดาเนี่ยไม่หาย
ครับ
ก็เลยพาไปหาพระบ้างไปอาบน้ำมนต์ ไปหาร่างทรงบ้าง
ครับ
ที่ไหนใครบอกว่าตรงนี้ดีตรงนู้นดีแกก็จะตะเวนพาเนี่ยไทยอะไปทุกที่เลย
ครับ
แต่ก็ไม่มีที่ไหนนะครับที่จะบอกต้นสายปลายเหตุได้ว่าเรื่องนี้มันเกิดเพราะอะไร
ครับ
และจะแก้ยังไงอะไรไม่มีใครบอกได้เลยเพราะต่างคนที่ไปหาเนี่ยแต่ละที่เนี่ย ก็บอก คือไม่ตรงกันสักที่เลยอะครับ
ครับ
แล้วก็ไทยประจวบกับว่าไทยก็ไม่ได้ดีขึ้น
อืม
จนผ่านไปประมาณหนึ่งเดือน ในระยะเวลาที่ไทยป่วยเนี่ยครับผ่านไปหนึ่งเดือน
ครับ
แม่เขาก็แบบว่าด้วยความที่เครียดอะก็คือคือหาหมอหามาหมดแล้วทุกที่อะไรไม่ไม่ว่าจะเป็น ร่างทรงพระอะไรที่ไหนว่าดีอ่ะก็หามาทุกที่แล้วทีนี้ก็
ครับ
เลยโทรไปปรึกษาพี่สาวของแม่
อืม
ที่เป็นป้าของไทยเนี่ยครับ ว่าให้ช่วยหาพระหรือร่างทรงเนี่ยที่เก่งๆอะไรอ่ะ
ครับ
เพื่อจะมารักษาไทยหน่อย แต่ส่วนตัวป้าของไทยเนี่ยแหละครับ เป็นคนที่ปฏิบัติธรรมมาหลายปี
อืม
และมีความเชื่อและความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้
ครับ
พอป้าเขาได้ฟังเรื่องไทยครับ เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นมากรุงเทพ
ครับ
จะมาจัดการเรื่องนี้เอง แล้วป้าก็โทรคุยกับแม่ไป สักพัก พอ อีกประมาณ สามสี่ วันนะพอป้าก่อนที่ป้าจะถึงกรุงเทพครับป้าเขาก็โทรมาหาพวกผม
ครับ อา
คือเขาคุยกับแม่แล้วก็ขอเบอร์พวกผมจากแม่ไปอะไรประมาณนี้ครับ
อาอาอา
ว่าให้ ก่อนวันพระเอ้ยวันพระ
อา
ให้มารวมให้มารวมตัวกันที่บ้านไทยแต่เช้าเลยก็คือนัดกันไปคือวันนั้นนะใครไปอะไรบ้างอ่ะให้มาให้หมดเลย
ครับ
เราก็ไป แต่พอเจอป้าครับคำแรกที่ป้าถามอ่ะ พากันไปไหนมา
อืม
ไปทำอะไรกันมา
อืม
พวกผมก็งงพี่ พอเรื่องเนี้ย พวกผมไม่ได้เล่าให้แม่ฟังเพราะว่าถ้าเกิดไปเล่าให้แม่ฟังอ่ะเดี๋ยวทางแม่ไทยก็จะด่าพวกผมว่า
อืม
พาลูกเขาไปไหนมาอะไรประมาณนี้พาจะพาลูกเขาเสียคนอะไรพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วผมก็งงว่าเอ้ยแล้วป้าเขารู้ได้ไงว่าเราไปไหนมาอะไรมามา
อืมอืมอืม
เลยตัดสินใจเล่าให้เขาฟังแต่ก็ยังเล่าไม่หมด
ครับ
ก็คือเล่าแค่ไปโรงงานโรงงานเนี้ยแถวปทุมธานี
อืม
ป้าก็เลยบอกว่า งั้นพาตัวป้าเนี่ยไปหน่อย
อืม
แต่แต่พอถึงวันที่จะไปนะครับ
ครับ
ป้าก็พาพวกผมมาแวะซื้อผลไม้หมากพลูหัวหมูเป็ดไก่อะไรเต็มหิ้วพลุงพลังกันไปเต็มเลย
ครับ
แล้วก็พากันไปขับรถไปแต่ตอนนั้นเป็นช่วงเช้าครับ
ครับ
ก็คือไปถึงโรงงานก็ประมาณเก้าโมงถึงสิบโมง บรรยากาศมันก็จะแตกต่างกว่า
ครับ
ตอนที่ผมมาครั้งแรกนะเพราะว่ามันยังเช้าอยู่
อืมอืม
แต่พอลงรถเนี่ย พวกผมก็รีบหิ้วไอ้พวกข้าวของที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้าเนี่ย คือหิ้วแล้วก็รีบวิ่งก็คือจะเข้าไปที่โรงงานโรงงานเนี้ย
ครับ
แต่ว่าป้าเขาก็ตะโกนเรียก เฮ้ยพวกเองพวกเองมานี่ให้หมดเลย
อืมอืม
ก็คือที่บอกไปทางตอนต้นนะพี่ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นป่าหญ้าสูงประมาณเท่าอก
อืม ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือป้าเขาก็หยิบไม้อะตรงนั้นอะ
อา
คือตีตีเป็นทางเดินอะ
อา
เข้าป่าหญ้านั้นนะไป
ครับ
ทางด้านขวา ไอ้พวกผมก็เห็น เอ้ยทำไมไปทางนั้นน่ะเพราะว่าทางเข้าโรงงานมาทางนี้ใช่ไหม
อืม เออเออ
เออเขาจะเดินไปทางทำไมวะนะ
ครับ
เราก็หิ้วของเดินตามไปป้าเขาไม้ตีหญ้าเป็นทางเดินเดินเข้าไปเดินเข้าไป
อืม
สักพักป้าก็เรียกตะโกนเรียกเอ้ยพวกเองมาช่วยเหยียบหญ้าตรงนี้หน่อย
ครับ
แบบเหยียบหญ้าให้มันเตียนนะพี่
ให้มันเป็นทางเดิน
ใช่ไม่ใช่ให้เป็นลานเลยเหยียบหญ้าให้เป็นลานเลย
เออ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  ครับ
สักพักพอเหยียบหญ้าเสร็จเนี่ย ป้าเขาอะ
เออ
ก็ใช้มือเนี่ยแหวกหญ้าเข้าไปเปิดออก
ครับ
เปิดหญ้าฝั่งทางด้านหน้าออก
ครับ
พี่เชื่อพี่มันเป็นศาลพี่
อืม
เป็นแท่นเหมือนไม้สี่เหลี่ยมๆอ่ะ
ครับ
และข้างบนมีแบบว่าไว้เหมือนแผ่นไม้ไว้วางของ
เออเออ
อยู่อันหนึ่งแล้วก็มีข้างบนข้างบนศาลนั้นจะมี ไอ้ถ้วยแดงๆที่อยู่ตามตีจูเอียะครับ
ครับครับเครื่องถ้วย
อาบานตีอา
ถ้วยเครื่องเส้นอะ
ใช่ ใช่ใช่
เออเออ
แล้วก็มีพวงมาลัยที่แบบว่าแห้งมากแล้วประมาณสามถึงสี่พวง
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นขวดพลาสติกอะขวดพลาสติกขุ่นนะพี่สมัยก่อน
ครับ
ขวดละห้าบาท
อืม
ใส่พวกเหมือนมีธูปที่ปักไว้ สักพักพอ เราเห็นแล้วเราก็ตกใจเฮ้ย เขาจะรู้ได้ไงเขารู้เขามาครั้งแรกแน่นอนเขาไม่รู้แน่นอนเราขนาดเรามา
ครับ
ก่อนเขาเนี่ยเรายังไม่รู้เลยแล้วเขาจะรู้ได้ไงว่ามาอยู่ตรงนี้
อืม
ปึ๊บ เขาก็เลยสั่งให้พวกผมเนี่ยเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาปู
อืม
ปูปูแล้วก็วางของ
ครับ
วางของวางของไป แล้วก็จุดธูป ป้าเขาก็จุดธูปไหว้แล้วก็มาปัก อย่างละดอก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 
อืม
แล้วเหมือนสวดอะไรสักอย่างแหละแต่ผมก็ไม่เข้าใจครับเพราะผมไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
แต่พอเสร็จจากตรงนั้นนะครับพี่ ก็พาพากันเดินเข้า โรงงาน แต่ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะพวกผมก็ยังไม่ได้บอกอะไรป้ามากมายนะครับ
อืม
บอกแค่ว่ามากันที่นี่
อืม
แล้วพอเดินสำรวจกันเสร็จเนี่ยเดินสำรวจกันเสร็จ
ครับ
ป้าเขาทำผมขนลุกเลยพี่
อืมทำไมอ่ะ
อยู่ดีๆอ่ะ เขาหยุดหน้าห้องที่ไทยอ่ะยืนพอดีเลย
เฮ้ย ห้องนั้นเลยเหรอ
ไม่มีใครไม่มีใครบอกเขาเลย
เออเออ
เขาหยุดอยู่ตรงนั้นนะ
เออ
แล้วป้าก็บอกว่า บอกหันมาบอกกลุ่มพวกผมอะไปไกลๆไม่ต้องหันมาดู
เออ
พอไม่อยากให้อะไรติดหูติดตากลับบ้านไป
ครับ
แต่ด้วยความอยากรู้มันคู่กับวัยรุ่นนะพี่
เออ
พวกผมมาที่ยืนอยู่ห่างประมาณ เกือบสิบเมตรได้นะสิบเมตรกว่าๆได้นะ
ครับ
มันความอยากรู้มันคู่กับพวกผมอยู่แล้วผมพวกผมก็หันมาดู
อืม
หันมาดูแต่ลักษณะการตอนแรกเขาก็เหมือนคุยธรรมดาพี่ พอคุยธรรมดาเหมือนแบบ reaction อาการอากัปกิริยาเขาอะ
ครับ
ก็เริ่มเพิ่มเพิ่มขึ้น
อืม
จากคุยธรรมดาเริ่ม เป็นมือไม้ออกมาแล้วอะ
ครับ
มือไม้ออกแล้วใส่อารมณ์เริ่มใส่อารมณ์แล้วว่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
ก็คือเราจะมองดูได้ใช่ไหมพี่ว่า คนเนี้ย กำลังทะเลาะกันอยู่แหละ
อา
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเราไม่เห็น
ครับ
ด้วยความที่อยากรู้ว่าที่เนี้ย มันมีจริงหรือเปล่า
อา
แต่เราไม่ได้ลบหลู่นะครับเราแค่อยากรู้ว่าที่เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
ครับ เออ
และป้าเนี้ยป้าคนเนี้ย
อา
เขาของจริงหรือเปล่า
ครับ
เราก็เลยชวนกันหันมาดู
อา
แต่ผมไม่ได้ท้าทายอะไรครับแค่อยากรู้
อา
เพราะต้าของป้าเนี่ยกำลังทะเลาะ
ครับ
ทะเลาะแน่นอน
ครับ
แต่พอเหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องอะพี่ ป้าเขาก็หยิบของจากกระเป๋าสะพายเขาเนี่ย
อา
เป็นมีดหมอครับ
ครับ
ยาวประมาณคืบกว่าๆแล้วก็พึมพำพึมพำปากอะไรอะแล้วก็กรีดไปที่พื้นหน้าห้อง
อา ครับ
แล้วก็หยิบโถแก้วอะ ที่ใส่น้ำอะ
อา
สาดเข้าไปในห้องนั้นอีก
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็โยนถุงห่อสีขาวๆเนี่ย ตามเข้าไปในห้อง
อืม
แล้วป้าก็เดินมาหาผู้ผมทันทีเลย
ครับ
แล้วก็บอกว่าได้ยินอะไรอ่ะ ก็อย่าทักให้รีบเดินออกไปจากร่มของ เดินออกไปจากชายคาของโรงงานนี้ก่อน
ครับ
แล้วเพื่อแล้วผมกับเพื่อนผมอีกคนนึงอ่ะก็เลยวิ่งนำออกมา
อา
ให้อีกสามคนเนี่ยเดินไปพร้อมกับป้า
ครับ
ที่ผมต้องนำออกมาก่อนนะพี่เพราะว่า นัดกับเพื่อนไว้ ว่าจะเอาไอ้ของที่มาไหว้เนี่ย
อา
กลับบ้าน
อา
เพราะตามเราเราคือเราตอนตอนนั้นเรารู้อะว่าการไหว้ศาลไหว้อะไรเราสามารถลาขับไปกินได้ใช่ไหมพี่
ครับ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นอะ คิดว่าได้ไง แต่อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดเลยพี่
อือ ๆ ๆ ๆ
แต่พอผมกับเพื่อนวิ่งไปอ่ะ ในป่าหญ้านั้นน่ะ ก็แบบว่าแทบหงายหลังอะพี่
ครับ
เพราะว่าเวลามันผ่านไปสามสิบกว่านาทีเองที่ขึ้นไปบนโรงงาน
เออ เออ
ของที่ผมเรียงไว้อย่างดี
ๆ ครับ
ตอนนี้มันกระจัดกระจายเต็มแบบว่าคนละทิศคนละทางเลย
เหมือนมีการขุดคุ้ย เหมือนมีคนกิน
ใช่ ใช่พี่
ไม่คนก็สัตว์อะไรบางอย่างอะ กินอะ
ใช่พี่แต่มันมันไม่ใช่สัตว์แน่นอนเพราะว่าถ้าเป็นสัตว์อ่ะมันต้องมีรอยแบบว่ากัดกิน
เออๆเออ ครับ ครับ
แต่ตรงนั้นอ่ะมันเหมือนเป็นคนรื้อซะมากกว่า
เออ
ก็เลยรีบวิ่งขึ้นรถ
ๆ ครับ
พอถึงรถเนี่ย ป้าเขาก็ไม่คุยอะไรกับพวกผมนะ
อืม
เขาก็พึมพำพึมพำอะไรตลอดทางเลย
ครับ
จนรถออกมาถึงเนี่ยบางบัวทอง
อืม
ป้าก็หยุดพึมพำพวกผมก็ได้จังหวะเลย
อืม
ป้าครับ มันตกลงมันเป็นอะไร
ครับ
ป้าเขาเลยบอกว่าไทยอะ ไปสัญญาอะไรกับใครไว้
อ้าว
อันนี้ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
คนที่ป้าเห็นนะที่มาคุยกับป้าเป็นผู้ชายร่างดำ
ครับ
นุ่งผ้าสีแดง
ครับ
เขาบอกว่าไทยไปสัญญากับเขาไว้
เออ
ป้าก็ไม่รู้ เพราะว่าเขาอะแค่จะมาทวงสัญญาของเขา
คือรู้อะไปสัญญา แต่ที่สำคัญเนื้อหาใจความสำคัญคือ ไทไปสัญญาเรื่องอะไรไง
ครับผม
เฮ้ย เออ
แล้วเราก็ถามอีกป้าแล้วป้าสาดอะไรไปอะ
เออ
ไอ้น้ำนั่นน่ะ
ครับ
เขาเขาป้าก็เลยอธิบายว่านั่นคือน้ำมนต์
อืม
เขาเรียกว่าน้ำมนต์ธรณีศาลใหญ่
ครับ
ด้วยความที่ผมก็เพิ่งจะมารู้ตอนหลังเนี่ยเพิ่งจะมาขุดคุย
อืม
เอาเอาไว้ว่าเขาไอ้น้ำมนต์พวกนี้มันคือการผ่านกรรมวิธีที่แบบว่า พุทธะแบบว่าพุทธคุณเขาเยอะเนี่ย
ครับ
ไว้เฉพาะพวกนี้เลยธรณีศาลใหญ่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เออ
แล้วไอ้ห่อขาวๆเนี่ย มันคืออะไรป้าโยนไปทำไม
ๆ ครับ
เขาบอกว่าคือเล็บ คือผม
เออ
คือฟันของไทย
ครับ
ที่โยนเอาไปแบบว่า ไปให้เขา
อา
เพื่อจะแลกเอาไอ้ไทยกลับมาไอ้ไทยกลับมา
อา อา
พอเหตุการณ์ผ่านไปครับที่ไทยก็เริ่มดีขึ้น
ครับ
จนผู้ผมมาไปเที่ยวหาได้
ครับ
เลยก็เลยถือจังหวะเลยถามด้วยความอยากรู้อยู่แล้ว ไทยวันนั้นเจออะไรวะ
อืม
ไทยแล้วว่า พอตอนที่กำลังเดินตามผู้ผมจะกลับบ้าน ก็ได้ยินเสียงคนเรียก
ครับ
ก็เลยหยุดคุย เขาถามว่ามีคนถามไทยว่ามาอยู่ตรงนี้ไหม
อืม
มาอยู่แทนเขาไหม
ครับ
ถ้าสัญญาว่าจะมาอยู่ตรงนี้เนี่ยขออะไรก็ได้เขาทำให้หมด
อา อา
แต่ต้องมาอยู่แทนเขานะ
ครับ
อยากได้อะไรก็จะหามาให้อะไรประมาณนี้
อา
ไทยก็คิดในใจว่า มันจะจริงหรือว่าจะให้ได้หรือว่า
ๆครับ
เพราะที่บอกไว้ก็ต้องก่อนหน้าว่าแม่ไม่สบาย
อืม
ตอนนั้นนะครับแม่ตรวจเจอเนื้อร้ายครับ
อา
แม่ตรวจเจอเนื้อร้าย จากแพทย์วินิจฉัยว่าอาจจะเป็นกลายเป็นมะเร็งได้
ครับ
แล้วท่านพี่รู้ป่ะไทยขอว่าอะไร
ขอให้แม่หาย
ใช่พี่
เฮ้ย
และระยะเวลาที่ไทยป่วยอ่ะ
เออ
แม่ก็ต้องไปหาหมอด้วย
ครับ
แต่แม่ก็ไม่ตรวจไม่เจอเชื้อเชื้อนั้นแล้ว
อา
ระหว่างที่ไทยป่วย
ครับ
ครับผม ไอเชื้อที่มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นมะเร็งณตอนนั้นอะระหว่างที่ไทยป่วยอะแม่ก็ไม่เจอแล้ว
อา อา ครับ
แต่เวลาตอนเนี่ยไทยหายมาเนี่ย ไทยหายเป็นปกติเนี่ย
อา
พอแม่ไปหาหมอใหม่
อย่าบอกว่าเจอเนื้อร้ายเหมือนเดิมเหรอ
ตรวจเจออีกแล้วพี่ ใช่ครับเจอเหมือนเดิมครับ
เอ้ย
ครับเรื่องมันก็ประมาณนี้ครับพี่
เออ เท่ากับว่าในตอนที่คุณพอชเห็นไทป์เพื่อนคนเนี้ย ระหว่างที่กำลังจะกลับเขายืนคุยกับใครอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือคุยกับอันเนี้ย เหมือนไปทำสัญญากับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ตรงนั้น
ครับ ครับ
แล้วตอนที่เขามาละเมอที่บ้านเหมือนเพ้อเขาพูดว่าอะไรนะอีกทีสิคุณพอช
เขาบอกว่าไม่เอาแล้วรอก่อนไม่เอาไม่ไปอะไรประมาณนั้นอะ
อืม อืม เออ
รอเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดแค่นี้พี่
เหมือนกับเขากำลัง
เท่าที่ผมจับใจความได้
จะโดนมาเอาตัวไปแต่เขายังดื้อไม่อยากไปเพราะอาจจะมีห่วงจากตัวของแม่ของคุณคุณไทยอยู่
ใช่ครับ
เออแล้วคุณพอได้ถามคุณป้าไหมครับว่า คุณป้าตอนที่คุณป้าเหมือนทะเลาะอะไรกับใครอยู่อ่ะ เขาทะเลาะอะไรหรือเขาคุยอะไรกันเขาเคลียร์อะไรกันอยู่
เขา ก็คือป้าเท่าที่ป้าเล่าให้ฟังว่าเขาจะเอาไอ้ไทยเขาจะเอาไทยไป
อืม อืม อืม
เขาป้าบอกไม่ให้แบบลูกหลานเขาเขาไม่ให้เขาไม่ยอม
อืม เออเออ
ถ้าเกิด อันนี้คือมาฟังตอนหลังนะครับ
ครับครับ
เขาเขาเขาไม่ยอม
อ่า
ถ้าจะเอาไปจริงๆอ่ะเอาไปได้แค่นี้
อ่า
เหมือนที่เป็นฟันเป็นเล็บเป็นผมของไทยอะที่ป้าโยนเข้าไปให้อ่ะ และเขาก็สะกดไว้ตรงนั้นเลยครับ
หมายถึงว่าฟันในที่เนี้ยของไทยคือมันหลุดออกมาหรือไปถอนออกมา
มันหลุดออกมาครับ
อ๋อมันหลุดโอ้โหแสดงว่าหนักแล้วน่ะถึงขนาดฟัน
หนักมากครับ
ฟันหลุดฟันร่วงเนี่ย
ก็คือ ก็คือก็คือเหมือนตอนนั้นเหมือนไถตายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะพี่
อืม โอ้โห เออเพียงแต่ว่าเพียงเพราะว่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งไปสำรวจผีกันที่โรงงานที่เนี่ย แล้วก็ไปเจอเดี๋ยวนะณตอนนั้นมันมีโรงงานอยู่สองที่ที่มันดังมากๆผมว่าพูดได้เรื่องนี้มันเป็นอดีตไปแล้วมันมีฝั่งหนึ่งคือโรงงานตุ๊กตา
ใช่ครับ ครับ ครับ
อีกฝั่งหนึ่งคือโรงงานปากกา
ปากกาครับ
เออนะฮะคือถ้าเป็นยุคนั้นเนี่ยแน่นอนคือโรงงานปากกาทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังฮะ
ครับ ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มีเหลือไม่เหลืออยู่แล้ว
ไม่เหลือแล้ว
โรงงานตุ๊กตาในโรงงานปากกาในช่วงหนึ่ง ต้องบอกว่ามันกลายเป็นจุดหมายปลายทางของเหล่าบรรดานักสำรวจผีที่เป็นวัยรุ่นทั้งหลายแหล่ และส่วนมากคนที่ไปณยังสมัยนั้นยังไม่มีโลกโซเชียลนะครับ
ใช่ครับพี่
ส่วนมากบอกว่าจะเจอ แล้วเจอเป็นลักษณะของผู้ชายใส่โจงกระเบน
สีแดงครับ
เออ จริงอันนี้คือเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อๆกันมา
ใช่ครับยังขนลุกอยู่เลยนะพี่
เออนะฮะนั่นคือเหตุการณ์ที่คุณพอสและกลุ่มเพื่อนเนี่ย คุณพอสอาจจะไม่ได้เจอเองเป็นตัวเป็นตน
ใช่ครับ
แต่มีเพื่อนคนหนึ่งที่ณตอนนั้นเดาว่ามันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในชีวิตของเขา
ครับ
แล้วก็ไปรับปากกับบางสิ่งบางอย่างจนเป็นเรื่องราวของเรื่องนี้
ครับผม
เออนะครับนั่นคือเรื่องของโรงงานผีดุ
ครับ
นะฮะยุคนั้นสมัยนั้นคงจะหนีไม่พ้นแหละกับการไป
<chuckles>
ตามสถานที่พวกนี้อันนี้เข้าใจได้เพราะ
ใช่ครับ
ความบันเทิงอย่างเดียวยามค่ำคืนนอกจากผับเทคแล้ว นี่คือความบันเทิงของวัยรุ่นในสมัยนั้น
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
โรงงานปากกาโรงงานตุ๊กตาบ้านร้างรามสามสิบสองบ้านคนทรงพระรามเก้าบ้านห้าหลังวัชรพลบ้านล้อเกวียน
ถูก ใช่ครับ ครับ
โรงพยาบาลบางเลน บ้าน
น่าไปมาหมด
หกศพบางเลนทุกที่
ครับ
เออนะครับได้ครับคุณพอสยังไงคืนนี้ขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันและอยากจะบอกว่าเป็นการเล่าครั้งแรกที่โอเคเลยนะคุณพอสนะ
ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับคุณพอส
ขอบคุณครับพี่แจ๊ค
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ